ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อนนี้ไปก็ขอได้โปรดสดับเรื่องราวของพมีหารสีสำหรับการเจริญปะทักรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพาได้โปรดจงอย่าทิ้งอารมณ์ข้านาปาลสติกรรมฐานหรือว่าคำภาวนาใดๆที่สามารถทำกาลังใจของท่านให้พ้นจากความพุ่งส่านของจิตหมายความว่าจิตอารมณ์อื่นเข้ามาคิดแทนการฝึกสมาธิย่อมม่มีประโยชน์กําลัง ในการที่ใช้กำลังจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิเมื่อจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยียกเจ็นปัญญาก็เกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการเจริญพระกรรมฐานที่ทำกันได้ดีก็เพราะว่าหนึ่งถ้าจิตต้องการคิด เราก็หาทางคิดในขอบเขตในวงการของกรรมฐานบทนั้นๆเห็นว่นนาจิตสั้นออกไปกำลังใจคุมไม่อยู่อย่านี้องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำให้ทิ้งอารมณ์คิดเสียหันมาจับอนาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้ากำลังจิตเป็นสุขทรงตัวดีที่เรียกกันว่าเอกคตารมณ์มีอารมณ์สบายใจไม่สอดสายไปหายอย่างอื่นก็หันเข้าไปใช้การพิจารณาใหม่พราทำกรรมแบบนี้ผลดีจึงเกิดแต่ว่าทำกันประเภททรงเดชมันก็ใช้อะไรไม่ได้ในบริการหนึ่งอารมณ์สมาธิก็ดี อารมณ์คิดก็ดีคิดหมายว่าต้องคิดอยู่ในขอบเขตของวงการกรรมฐานที่เราต้องการก็จงอย่ามีแต่เฉพาะเวลาที่เราใช้อารมณ์สงัดหรือว่าเวลาสงัดที่เช่นตั้งเวลาไว้ว่าเวลาสองทุ่มบ้างสามทุ่มบั่งตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างถ้าใช้เฉพาะเวลาอย่างนี้แล้วก็บันดาท่านพุทธบริษัทไม่มีผล กำลังใจของเราที่เรียกไดว่าสมาธิคือการทรงกำลังจิตให้มันคิดอยู่ในรอกในขอบเขตของกรรมฐานที่เราต้องการว่าการตามปกติก็คือทั้งวันถ้าจิตเรามีงานอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไปจิตว่างจากงานนั้นอาไรก็หันเข้ามาเกียจับอารมณ์ของกรรมฐานอย่างนี้ ทั้งสมถะและวิปัสสนาจะมีผลกับท่านโดยรวดเร็วและก็เกินคาดอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทใชอารมณ์ฝึกมโนมยิทธิก็ดีฝึกทิ่ยปเุยยาณก็ดีที่ได้ยากในก็ไมมยความว่าทิ้งอารมณ์คือไม่ทรงอารมณ์ไว้นี่อย่างหนึ่งและรายการที่สองเวลาที่กระทำ ตั้งใจคิดอยากจะเห็นคิดอยากจะไปเกินไปจัดว่าเป็นอุทจะในนิวรณ์ห้าประการอย่างนี้ไม่ได้ผลเขาต้องใช้คำภาวนาให้จิตมันทรงตัวถ้าจิตทรงตัวมีอารมณ์เป็นสมาธิสมาธิสุดเกิดขึ้นมาอะไรจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์เมื่อน,นั้นถ้าต้องการทิพยคุยาน พอเข้าถึงอุปจารสมาธิชั้นสูงอันดับสูงใกล้จะถึงปฐมฌานผลก็เกิดถ้าต้องการมนโนวิธีถ้าจิตทรงสมาธิถึงฌานสี่เมลร่ผลก็เกิดผลจะเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่ตรงนี้ื่อวันทั้งวันเราไม่เที่งอารมณ์นั้นผลมันจึงจะเกิดไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเวลากันเฉพาะเวลาฝึก เฉพาะเวลาฝึกเราถึงจะใช้อารมณ์นั้นอย่างนี้นานหน่อยที่ได้เร็กวก็หมายความว่าต้องเป็นคนเคยที่ได้มาแต่ในการก่อนอี mm hmm. นี้มาสำหรับวันนี้ก็อจาขอพูดเรื่องพรหมิหารสี่คือมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตย่อนโยนไมีชา้าริเสียใครอุเบกขาวางเฉย วันนี้เห็นจะเป็นการครบคุณของพระอนาคามีความจริงท่านทั้งหลายที่ทรงพรมิหารสีเริ่มมาตั้งแต่ต้นต้งว่าตั้งชนในระดับนี้การทรงพรมิหารสีของท่านทรงตัวกว่าจะมาถึงพระอริยเจ้าขันระโสดาบันนั่นพรมิหารสีมันต้องดีแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่ดีเป็นประสดาบันไม่ได้แต่ว่าคนที่ทรงพรม,มิหารสีถ้ามีความจริงจังเขาก็คิดว่าเริ่มต้นขั้นปฐมของพรม,มิหารสีควรเป็นประสดาบันไม่ใช่ชาญโลก,กีนี่การจเจริญพระนกรรมฐานต้องรู้จุดคือต้องรู้จุดที่เราจะต้องลง ไม่ใช่เป็นนักบินที่ไม่รู้จักสนามบินที่จะลงถ้าไม่รู้จักสนามบินลงไม่ช้าน้ำมันหมดตกก็มาตายเยียงกำนักเจริญทักรรมฐา,านทั้งหลายหาจุดไม่ได้ก็ว่าก,กันเรื่อยไปคุยกันที่เรื่องนั่งนานภาวนานาน,น,าน,น,านเดินนานยืนนอนยืนนานนั่งนานเอานานๆเขาว่ากันไม่มีอะไรเป็นผล ผลมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์และที่จิตทรงตัวคือผลจริงๆที่เราต้องการก็คือพระความเป็นพระอริยเจ้าอย่างเลวที่สุดเราควรจะเป็นพระสดาบันนี่ผมพูดตามความต้องการของพระพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดเราต้องการความเป็นพระอรหรันต ดันั้นหากว่าท่านผู้ตั้งใจทรงพรมิหารสี่อย่าลืมนะครับว่านักปฏิบัติไม่ว่าปฏิบัติทางโลกทางธรรมชั้นต่ำชั้นสูงถ้าขาดอิธิบาสสี่ก็ไม่มีทางมีผลอิธิบาทสี่คือฉันทะมีความพอใจในอารมณ์ที่เราต้องการ คือในกรรมฐานอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราต้องการพอใจคือจิตนึกถึงอยู่เสมอเหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวที่เริ่มรักกันก็นั่งนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็นึกอยู่ถึงกันได้เสมอนี่ชันทะชันทะความพอใจบริการดีสองวิยะความเพียร ในเมื่อไม่มั่นใจว่าเขาจะรักเราแน่เราต้องเพียรทําทุกอย่างเพื่อเขารักไม่อยู่ไกลแสงไกลประการใดก็ตามก็ต้องเพียรเข้าถึงกันให้ได้ข้อนี้ฉันใดการเจริญไป็นกรรมฐานก็เหมือนกันเพราะกำลังใจเรากลับจะอารมณ์แห่งความชั่วมาเป็นอารมณ์ของความดีมันก็ต้องต่อสู้เมื่อไอความชั่วมันเข้ามาครองจิตเดียวก่อน เราจะความดีเข้ามาครองเมื่อภายหลังผู้ครองก่อนก็ต้องประกาศสงครามกันเราก็ต้องใช้ความพยายามห้ำหัน่นตัวร้ายที่ครองในจิตใจของเราให้พินาศไปให้ได้นี่เป็นความเพียรเราจะไม่ยอมแพ้วันนี้แพ้คนนี้สู้ใหม่เวลาแพ้นี้แพ้เวลาหน้าสู้ใหม่ คำว่าแพ้ไหมของการทรงกําลังใจมันทรงไม่อยู่เอาแพ้แพ้ก็เลิกสร้างเกินไปก็เลิกมารมสบายตั้งท่าว่ากันใหม่อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเราก็จะนะสามจิตตะเอาใจจดจ่ออยู่ในอารมนั้นตลอดเวลาที่เตืนอยู่เห็นไหมนะ สี่วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาค่้ควรว่าการปฏิบัติการใช้อารมณ์แบบนี้ถูกต้องตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแล้วหรือยังถ้าไม่ถูกต้องตามนั้น,สนแสนดงว่าใช้ไม่ได้ต้องใช้หลักสี่รืการนี้คุมใจอยู่ตลอดเวลา ความจริงที่จะพูดไปทำไม่ยากไหมผมไม่เห็นยากเลยถ้าเราเป็นคนเอาจริงที่อย่างไม่มีอะไรจะยากไอ้คำว่ายากนี่ก็หมายความว่าจิตกำลังใจไม่มีความจริงหาจริงไม่ได้สักแต่ว,ว่าทำาผุกโผโผล่มีจะเป็นประเภทศรัทธาหวเต่าผลกเข้าโผล่ออก,กแบบนี้มันไม่ได้ทำศาสนาเข้าเสื่อมเสียด้วย ต่อตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงการเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตอ่อนโยนอุ้มเบวขวาวางเฉยตัวนี้ถ้ามีจริงจริงๆจงจงเป็นกำลังของฌานทรงตัวและจิตน้อมเข้าไปถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เริ่มต้นก็เป็นประสดากับสกิธ,ธาคา ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องของพระนาคามีได้กล่าวมาแล้วว่าเราควรจะมีความรักในจิตใจของเราว่าจงอย่ามัวเมาในกามคุณห้าเพราะการมัวเมาในกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้สร้างความสุข มันเป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่เขาแต่งงานกันเห็นไหมว่าเขาทะเลาะกันมีบ้านรเปลาเวลาก่อนที่จะแต่งงานกันเลือกแล้วเลือกอีกสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแม้เลือกกันจำจีจำชัยเลือกน้อยเลือกใหญ่สืบสาวเราเรื่องสืบตระกูลกันไม่หวัดไม่ไหวพอแต่งงานกันไม่ท่ายทะเลาะก,กันแล้ว ได้ความทุกข์ทั้งหลายอย่างอื่นมันก็ติดตามเข้ามานี่ความสวยความสง,ง่าผ่าเผยที่ต้องการในระดับแรกในที่สุดความเศร้าหมองมันเกิดทุดโศมลงไปทุกวันทุกวันดูคนที่ก็แต่งงานผ่านในระยะเวลามาประมาณยี่สิบปีแล้วไปขอดูรูปถ่ายที่ก็ถ่ายเมื่อวันแต่งงานเนี่ยมันคล้ายคลึงกันไหม ดีไม่ดีเราอาจจะจําไม่ได้คิดว่าผีหลอกหรือว่ามันุดโสมขนาดนั้นมีลูกมีเต้าออกมามันมีความสุขหรือความทุกข์แบกภาระเรื่องการลูกอย่างหนักในที่สุดต่างคนต่างตายแล้วร่างกายของคนที่เรารักมันสกปร,รกหรือว่ามันสะอาดตอนนี้ต้องเรารักจิตของเรารักเราเรียกว่าเรารักตัวเราคือจิต คิดว่าอารมณ์อย่างนี้อาการอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เราสแสวงหาความสุขทำไมจิงยะก้าวเข้าไปสู่ในกฎของกรรมคุณมันดึงชาวบ้านในเขาทุกข์ยากลาบากต้องฟัดพราจากกันปิเยโตชายเตโสโกองค์สมเด็จัวสัมมาสัมพุทธเจา้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก พอพลัดพลาดจากการตามกฎคุณธรรมดาเท่าน,นั้นร้องให้กะงงงไงทําไมจึงไม่คิดว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายญาติผู้ใหญ่คนอื่นเขาตายให้ดูทําไมจึงไม่มองไม่คิดว่าคนที่เรารักของที่เรารักมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเพราะจากกันหน่อยตามกฎธรรมดาก็ร้องให้อันนี้นะ่าสังเวชจิต นี่เราใช้เมตตาคืออารมณ์แห่งความคิดรักตัวเองว่าจงอย่าก้าวเข้าไปหาความทุกข์ประเภทนั้นเลยจงใช้อสุภกรรมฐานกับกายยกตานุสติกรรมฐานเข้ามาปิพิจรารณาแล้วก็จับมรณานุสติกรรมฐานคือความตายเข้ามาร่วมด้วยช่วยคิดว่า้สิ่งสุกปรกของร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาดีนี้ เมื่อมันอยู่ประคองกันอยู่ตลอดการตลอดสมัยไปได้หรือเปล่าหรือว่ามันตายในตายในวันสุดท้ายก็ปลายกฏว่ามันตายถ้ามันตายจากกันจะไปสร้างความลําบากทําไมอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าด้ดือที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกายนโนยังพิกเวมโคสตตานังวิสติยา ยิงแปลเป็นใจความตามเนื้อความว่ากระทางของบุคคลผู้ดเดียวจัดว่าเป็นทางเอกเป็นทางนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่หมายความว่าแค่ตัวเราตัวเดียวเท่านั้นมันก็ทุกพระพุทธเจ้ายัางแย้งเข้ามาอีกว่าไอ้ร่างกายของเราที่เราเรียกว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เราไม่ต้องการเขาแล้วก็โดยเลยไม่ต้องการเราเสียด,ด้วย ทันบ่คคาว่าเราในที่นี้คือร่างกายเราจริงๆไม่ใช่กายกายเป็นเรียงร่านที่อาศัยโชคราวเราคือธิศมาดังกายหรือที่เรียกคข้าาจิตถ้า่าเสียงสถิตอยู่ในกายใช้กายเป็นเครื่องเป็นที่อยู่ใช้กายเป็นแดนอาศัยจะทําอะไรจะพูดก็ใช้กายพูดจะทําใช้กายทําเราจริงๆไม่ใช่กายคือจิต ที่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่ออะไรต่างๆนี่คือเราแล้วก็มองดูร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราไหมมองเห็นไม่ยากตามีิองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตัดว่าร่างกายมันเป็นธาตุสี่เพื่อตัณหาสร้างขึ้นอาศัยธาตุน้ําธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอากาศจะธาตุวิญญาณธันทาคำว่าวิญญาณนันท์ธาตระวีเข้ามาประสาทคือความรู้สึก แล้วจิตก็ใช้ทํางานต่างๆเกิดขึ้นมาได้มันก็สุดโรมลงปทุวันมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีความหิวความกระหายตลอดเวลาไม่ช้ามันก็ตายถ้ามันเป็นเราจริงเป็นเขาเราจริงมันจะตายได้ยังไงเป็นอันว่าโปรงใจเสว่าร่างกายพวกเราก็สุปรกบมันสุดโรมทุกวันมันเป็นของไม่ดีกายนี้เราไม่ต้องการมันอีก เพ้่กายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการวัตถุธาตุใดๆที่จะเป็นสมบัติต่อไปในเบื้องหน้าไม่มีสําหรับเราคือชาติหน้าชาตินี้ต้องมีก็ต้องกินต้องใช้ถ้าตายจากชาตินี้เมื่อไรก็เลิกกันถ้าคิดอย่างนี้มันก็เลยเป็นพระรหันกันไปเลยพระรหันเขาคิดแค่นี้ในต,ตอนนี้เราเอาแค่ตายกรรมมาชันทะกันก่อน ย้อนกล่าวนะจนถึงกรรมฉันทะตอนนี้อนนาคามีก็ต้องมีปฏิฆาอีกอันหนึ่งเธอตัดระงับกรรมฉาันทะได้ตัวนี้ไม่ระงับนะัตัดขาดไปเลยความรู้สึกในเพศไม่มีเจอหน้าคนที่เราเคยรักลักษณะอย่างนี้เราเคยรักเจอสีสันวันณะที่สวยสดงดงามที่เราเคยชอบ ฟังเสียงที่เราเคยหลงดมกลิ่นที่เราเคยปรารถนาแต่รสที่เราต้องการมาอร่อยเยอะเกินสัมผัสระวังเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิตมีความรู้สึกยว่ารูปก็ดีรูปสวยมันโกหกเดี๋ยวก็พังเสียงเพราะมันโกหกไอเสียงเพราะๆเะนี่ยไม่แน่หรอก วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวานชื่นใจอารมณ์ใจพูดจาดีดสละสลวยช่วยให้มีความสุขแต่นี่ไม่ดีปเดี๋ยวก็กด่าสง่งจะไปสนใจอะไรกับเสียงไอ้กลิ่งก็ไม่กันเขาทบจมกูกแล้วก็หายไปเย่วรถนี่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นมีความรู้สึกทั้งคนลิ้นก็หายไป การสัมผัสร่างกายสิ่งกละกันทุกสิ่งทั้งห้าประกายไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัวเราได้มาทั้งหมดเราก็แก่ไปทุกวันมันไม่ได้ห้ามความแก่เราได้มันมาทั้งหมดเราก็มีการป่วยไขย้มีความทุกข์มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ช่วยเราหายเหนื่อยแล้วได้มันมาแล้วเราก็ตายไปครบมันทําไมเลิก พูดกันอย่างย่อๆต่อน,นี้ไปก็ว่ากระทึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ความจริงท่านที่ทรงพรมีหารสี่เป็นพระนาคามีง่ายผมอยากจะบอกว่าบคุคคลใดมีความชํานาญในพระมีหารสี่ผมไม่อยากจะบอกว่าท่านใดได้เป็นเป็นพระโสดาบันมนันเป็นศรีทาคามีมนีผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดก่บบุคคลใดท่าทรงพระมวิหารสี่เป็นปกติคนนั้นควรจะเริ่มต้นเป็นพระอา,าริยเจ้าโดยพระอนาคามีเห็นไหมพระมวิหารสีนี่คุณประเสริฐมากตอนนี้เรามาพูดถึงปฏิฆะคือการที่ไม่ชอบใจอารมณ์ที่มันไม่ชอบใจที่ไม่เกิดขึ้นกับเราเราก็มานั่งคิด ว่าทำไมที่เราถึงไม่ต้องต้องไม่ชอบใจว่าจาที่เขากล่าวจริยาที่เขาแสดงออกมันมีเหตุมีผลอะไรแล้วมันดีไหมการแสดงความไม่ชอบใจนี่มันดีหรือมันชั่วถ้าไม่ชอบใจเล็กมันก็บ้าเล็กไม่ชอบใจใหญ่มันก็บ้าใหญ่ ถือว่าไม่ชอบใจเล็กจิตเป็นโกรธอารมณ์ขุนหน้ามันจักนิวผิวไม่สวยอาการที่สแสดงออกก็ไม่งามนี่เริ่มบ้าเล็กถ้าไม่ชอบใจใหญ่มันทนไม่ไหวปากด่ามือตีนี่เป็นว่าบ้าใหญ่ถ้าไม่ชอบใจใหญ่นนหหญใใหญแล้วอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันเป็นปัจจัยเพื่อความสุขหรือความทุกข์ นั่งนลกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ความสุขทุกตรงไหนล่ะถ้าโกรธเขาขึ้นมาแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดไปเสมอว่าเมื่อ,อาาไรกูจะฆ่ามาให้ได้เนะาะเมื่อไรเราจะทำร้ายมเหได้เมื่อไรจะแกล้งห้มันชิบหายสี่ไห้ได้ นั่งคิดนอนคิดคิดมาทลายอารมณ์ฟุ้งส่านใจก็ไม่เป็นสุขมีแต่ความวร้อนนอนก็เลยไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับมันก็กินไม่ได้แล้วใครตายก่อนล่ะคนที่ถูกโกรธตายก่อนหรือว่าคนที่โกรธตายก่อนถ้าบังเอิญคนที่เขาโกรธเขายังไม่รู้เขานอนหลับสบายกินได้นอนหลับจิตเป็นสุข เราก็มีแต่อารมณ์กระสับกระส่ายหาความสบายไม่ได้มีแต่ความวร้อนเมืน่อนอนไม่ได้กินไม่หลับเออขอโทษนอนไม่หลับกินไม่ได้กําลังกายมันก็สุดโสมภายพร้อมลงปุวันเราสายก็เริ่มอาการเสื่อมจิตมีกําลังใช้มากเกินไปประสาททนไม่ไหวในที่สุดก็โสมโสมแล้วก็ตายมีประโยชน์ไหม ถ้าสมมติว่าเราแย่ค่าเขาได้เนี่เราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คนที่เราให้ทําให้เราไม่ชอบใจค่ามันเส้นเลยไม่เอาไว้เฉพาะหน้าคืนอ,อยู่ร่วมโลกกันไม่มีความสุขถ้าเราค่าได้โดยสะดวกเขาไม่ต่อสู้ก็ลองลึกถอยหลังมาว่ามันจะสุขหรือมันทุกข์เพราะคนในโลกนี่ไม่มีแต่เขากับเราสองคน มันมีคนอื่นอยู่ด้วยถ้าราปค่าเขาตายญาติพี่น้องของเขาเพื่อนที่รักของเขาก็จะสร้างความแค้งเคืองให้เกิดขึ้นกับเราตอนี้เราก็ต้องคยหลบคนระวังเกรงว่าเขาจะมาแก้มือหรือมิฉะนั้นคนที่รับอาสาแก้มือที่มีความสําคัญก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องจับราไปขังหาว่าเป็นอาตยากรหมดอิสรภาพ หมดความสุขแน่ต่อไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายตุลาการคือสายก็ตัดสินเข้าคุกเข้าตารางและถูกประหารชีวิตเนี่ยการที่เราโกรธแต่ทำได้ตามความประสงค์ของเรามันก็เป็นความทุกข์เราจะนั่งโกรธทำอะไรกันละ่ละก็คนที่เขาสร้างเขาทำไม่ดีด้วยทางกาย พูดไม่ดีเพระาะทางวาจาก็าคนพวกนั้นมันคนบ้าเราก็นั่งคิดว่าไอ้พวกคนบ้าเนี่ยจะไปถือมันไดไหมโบราณท้านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาคาบ้าอะไรบ้าอำนาจวาสนาอย่าจะเป็นคนเก่งบ้าความอิจฉานละสียาคนอื่นอยากจะดีแต่คนเดียว อารมณงความว่าบ้าทาลายความสุขคือทําลายความเป็นมิตรคนประเภทนี้ปัญญาไม่มีจะคิดมีดอารมณ์บ้าเข้าครองใจไอ้คนบ้าประเภทนี้มันไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัยทําไมเราจะต้องบ้าตามตอนนี้ต้องหันมาเมตตาตัวเราเองก่อนโอ้หนอะ คนนี้ช่างโง่เหลือเกินเขาไม่น่าจะทำลายความเป็นมิตรเราแต่เขาเป็นมิตรกับเราเขายังมีความสุขเขาจะไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องทุกข์เพราะเราไม่ได้เป็นศัตรตูการที่เขาประกาศเป็นศัตรูกับเรานี่กเขาตัดความสุขกับคนไปพวกหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเราเพราะพวกของเราอีกหลายคนที่ต้องเกลียดเขาเป็นศัตรูกับเขา แล้วถ้าเราไปโกรธกับเขาด้วยมันจะช่วยมีความสุขไหมมันก็ไม่มีความสุขอาการที่เขาแสดงออกด้วยความไม่พอใจมันสร้างให้เราแก่เร็วลงไปไหมถ้าเราอ้วนอยู่มันทําให้ผอมหรือเปล่าเราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทําให้เราป่วยหรือเปล่าถ้าเราไม่รับสกอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาถึงเรา เรานอนเป็นสุก็กอยากจะด่าบ้าไปคนเดียวก็กด่าไปคนเดียว,ยวมันบ้ายิ่งนินทาว่าไรเขามาเทไรชาวบ,บ้านเขากนเลยเขาเกลียดมากเท่านั้นเราก็เฉยเสียต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจา้าใครว่าอะไรท่านก็เฉยตัวเฉยตัวนี้แสดงว่าพรหมีหารสี่ตัวสุดท้ายเรานำมาใช้ เรานึกเมตตาว่าคนนี้ไม่ควรจะสร้างศัตรูสงสารคิดว่าถ้าเขามีเป็นมิตรกับเราเขาจะมีความสุขนี่เขาต้องมีความทุกข์เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราใช้ข้อท้ายอุเบกขาเข้ามาระงับกับอารมณ์ของใจว่าใครเขาจะบ้ายังไงก็ช่างเขาเราจะไม่ดีเราจะไม่ชั่วเพราะคนรักไม่คณเกลียด เราจะดีหรือจะชั่วจะมีความสุขหรือความทุกข์ที่อาศัยความสงบของจิตคือไม่รับทั้งชั่วไม่รับทั้งดีหรือว่าไม่รับทั้งคำสรรเสริญและนินทาเป็นสำคัญเราจะขอยึดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตสนาเพื่อเวขาความวางเฉยทำใจให้เป็นสุขนึกสนุกวเอโหนอโลกนี้ยังมีคนบ้าอยู่มาก ถ้าหากว่าเราบ้าตามเขาอะไรตายเราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ถ้ากําลังใจของเราเป็นสุขไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาช่างเขาก็อยากจะตกมรรเป็นเปรตเปลสุรกายเป็นสศษเป็นชานเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ต่อไปข้า้ามันเป็นเรื่องของเขาเราขอเอาความสุขเพื่อยอมจิตสงบไม่ยอมรับนับถือคนวาจาของคนชั่วประพฤตนั้น คิดตามแบบพระโงค์สมเด็จพระพุทธกวันที่ต่อกับกรามกรามหาด่าพระพุทธเจา้าหาพระเจ้าแพ้พระไม่ตอบพระพุทธเจา้าทรงดัดว่าฉันคิดว่าคนที่ด่าฉันแล้วฉันด่าตอบฉันคิดว่าฉันเร็วกว่าคนที่เขาด่าฉันนี่เป็นอันว่าคนที่ด่าเราว่าเราถ้าไม่เราไม่ชอบใจเขาเร็วเราจงอย่าเร็วมากกว่าเขา ถ้าเราไม่ยอมรับเสียเพียงใดเขาก็เลวแต่ผู้เดียวเป็นอันว่าถ้าจิตใจเขาบันดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้อย่างนี้ความเป็นพระอนาคามีามเขเกิดเกินก่นท่านจะรู้ได้ต่อเมื่อบุคคลใดด่ดาจิตเรามีความสุขไม่สะสุกสะท้านในคาําด่าเมื่อเขายังดา่ามากเอาท่ามากเลยคิดว่าโอ้ยนี่มันบ้ามากอย่างนี้ เราไม่เอาด้วยไม่ยอมบ้าแล้วอย่างนี้ชี่ว่าท่านปฏิบัติตามกระแสวัทธรรมเทศสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตปวอาศัยพรมวิหารสี่เป็นพระนาคามีได้สบายอรรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแชนแบ่งกันพูดกันก็นกนหมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับต่อนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใหใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสายจึงกว่าจะถึงคเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี